ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับหล่อโบราณครับ ที่ได้ชมนี้เป็นของปลอมครับเลียนแบบมาครับ อองค์นี้ผมเช่ามาจากสนามพระด้วยราคาสามร้อยบาทครับ ครับ ส่วนมากเนี่ย ที่เราเจอเนี่ยจะเป็นแบบพิมพ์นิยมแบบถอดพิมพ์มาจากของแท้อีกทีครับ สังเกตนะครับ ว่ารูปหล่อของหลวงพ่อเงินเนี่ยองค์ปลอมเนี่ย อองค์พระเนี่ยจะไม่ค่อยชัดและลึกครับ ให้สังเกตที่บริเวณผ้าสังกติและผ้าชีวรของหลวงพ่อเงินนะครับ จะไม่ชัดและลึกครับเนื่องจากถอดพิมพ์มาครับ ด้านหน้าองค์พระของหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ ให้ไปสังเกตที่ผ้าสังกติของหลวงพ่อเงินก่อนนะครับ พิมพ์เนี่ยจะไม่ชัดและลึกครับสังเกตนะครับ พิมพ์จะตื้นครับ และผ้าชายชีวรของหลวงเงินเนี่ย พิมพ์เนี่ยจะไม่ไม่ลึกเลยครับ บ่งบอกเห็นได้ชัดว่าเป็นของปลอมครับ เป็นหล่อแบบโบราณครับ ถอดพิมพ์มาอีกทีครับ ด้านหน้าขององค์พระรูปหล่อของหลวงเงินครับ ครับ ด้านหลังองค์พระรูปหล่อครับ พิมพ์จะไม่ชัดและลึกครับ เอาไว้ศึกษาครับ การหล่อการ การถอดแบบเนี่ยยังไม่เป็นธรรมชาติครับ ในองค์ องค์พระปลอมครับ ด้านข้างขององค์พระครับ เนื้ออายุของรูปหล่อเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าปีครับ อีกด้านข้างครับ ใต้ฐานรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ก็จะมีช่อฉนวนเกิดขึ้นครับ ของปลอมครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ